ขอบคุณหมอวินมากนะครับที่ให้เราดูแลเรื่องลิขสิทธิ์ภาพของกวีคิดว่าเดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ยทำเป็นต้นแบบแล้วก็ส่งร่างไปให้
ยินดีมากเลยนะครับอาจารย์ดีซะด้วยครับคนอื่นๆเขาจะได้รู้จักแล้วก็เข้าใจพวกเขามากขึ้นนะครับ
ใช่ครับเอกชนเนี่ยก็จะเข้ามาที่นี่มากขึ้นนะครับอย่างวันนี้ก็จะมีโรงพยาบาลบูรพาคินนะครับกำลังมาคุย special project กับเราก็คิดว่าก็คงจะมีความก้าวหน้าเรื่องนี้อีกหลายเรื่องครับ
โรงพยาบาลบุรพาคินเหรอครับอาจารย์
ใช่ครับโรงพยาบาลบูรพาคินครับ เดี๋ยวคุณหมอวินจะกลับแล้วใช่ไหมครับ
ผมว่าจะ ลองเดินดูงานสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อยกลับ
งั้นเชิญตามสบายเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณอย่างมากนะครับที่มาให้กำลังใจเราครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ตึกอะไรอ่ะ สวยดีนะ
วินจะไม่กลับบ้านเหรอ วินกลับบ้านได้ไหม วินกลับบ้าน
พี่กลับไม่ได้ พี่ต้องอยู่ที่หอนะ
งั้นวินนอนกับวินนะ
หืม
วินนอนกับวิน
ไม่ได้ที่เนี่ย เขาเอาไว้ให้นักศึกษาแพทย์เท่านั้น
งั้นวินเป็นนักศึกษา วินเป็นนักศึกษานะ
เป็นนักศึกษาเลยเหรอฮะ เฮ้ย เป็นนักศึกษาได้นะต้องตั้งใจมากๆแล้วต้องโตกว่านี้ด้วยเข้าใจไหม
ดี
อืม
ดี ดี
ดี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 
กลับบ้าน
ดี
ดี
วิ
ผู้เสียชีวิตนะคะตกจากชั้น 15 ของตึกร้างย่านสาทรค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นนะคะผู้ที่ตกลงมานะคะเป็นเด็กออทิสติกค่ะ ทางทีมข่าวของเรานะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
เดี๋ยวเอาลงก่อนผมเป็นหมอ
ชีพจรเป็นไงบ้างครับ
ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
CPR หรือยังครับผมเป็นหมอผมช่วยเขาได้ครับ
ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตไปแล้วนะครับ หมอครับขอทางหน่อยนะครับ
น่ารัก เดี๋ยวเติมตรงนี้ ให้มันเต็มๆหน่อยรอบๆสีไหมอยากให้แมวสีอะไรคะ สีอะไรดีเอาสี ส้ม จะได้เหมือนไส้กรอกใช่ไหม <laughs> อืมจุดใหญ่ๆเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ละเอียดมาก
เอาสีส้มอีกไหมฝากเอาสีส้มให้หน่อยสิครับ
ส้มเหรอ โคตรมา
ใช่ ผมว่านะ ถ้าเราเจอกันเร็วขึ้นนะ อะไรอะไรน่าจะดีกว่านี้เยอะเลยอะ
วินคะ ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ดีมากแล้วนะ
อืม อืม
อ้าวหมอวิน
อ้าวดีครับ
แหมไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ วันนี้คุณหมองานไม่ยุ่งเหรอถึงแวะมาได้อ่ะ
อืผมมีเข้าเวรช่วงบ่ายครับครูสบายดีนะครับไม่เจอกันนานเลย
โอ้ยดีสิแหมเนี่ยเพิ่งจะคุยโปรเจกต์พิเศษกับเมย์ไปเสร็จเนี่ย โอ้แหม อยากจะคุยต่อนะแต่ว่าครูอ่ะต้องไปเตรียมตัวการสอนแล้ว
นี่ครูยังสอนเองอยู่เหรอครับ
เอ้าใช่สิ เผื่อจะได้เจอยอดฝีมืออย่างกวีอีกสักคนไง
โอ้
อ่าโอเคสองคน ตามสบายเลยนะ
ค่ะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครู
จ้ะ
เมย์มา คุยธุระเหรอครับ อ๋อเออ ครูเพิ่งบอกเมื่อกี้
เมื่อกี้เมย์เจอแชมป์ด้วยนะคะ
แชมป์ อ๋อที่เมื่อก่อนที่ชอบติดเมย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาก็เป็นผู้ช่วยครูเฟสนะคะ
อืม จริงเหรอ เฮ้ยแล้วเจ้าปอนอ่ะเจ้าปอนยังอยู่ที่นี่ป่ะ
อยู่ค่ะ รายนั้นเนี่ยเป็นฝ่ายไอทีค่ะ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าโตจนดูแลตัวเองกันได้หมดแล้ว
อืมก็ จะ10 ปีแล้วนี่เนาะ เออเมย์เดี๋ยวพอดีว่าผมจะไป
ฮัลโหล ถึงแล้วเหรอคะ อ๋อ นี่เมย์อยู่ในแกลเลอรี่ค่ะ เดี๋ยวเดินออกไป เมย์ไปก่อนนะ